ครับกลับมาที่ grid start ของการแข่งขันนะฮะ FMSCT Thailand Road Racing 2025 นะครับกับรุ่นที่พวกเราคุ้นเคยกันนะครับในรายการของการแข่งขัน FMSCT Thailand Road Racing นะฮะกับ Production 125 Stock U12 นะฮะรุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสนามที่2นะฮะนับเป็นสนามที่2นะครับเพราะว่าในรุ่นนี้นั้นเราก็จัดเป็นการแข่งขันในสนามที่2คือวันนี้คือวันอาทิตย์นะฮะก็เป็นสนามที่2ของการแข่งขันเมื่อวานนี้ก็ทำการแข่งขันไปแล้วนะฮะทีนี้เราก็จะมาชมนะฮะในช่วงเวลาของการแข่งขันนั้นนะฮะโดยการแข่งขันของเรากี่รอบนะฮะคุณสราวุธนะ
การแข่งขันในรุ่นนี้นะครับ6รอบสนามนะครับก็มีรถทำการแข่งขันทั้งหมด12คันด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราให้รถไปอยู่ที่กิจสตาร์ทนะครับหมายเลข7ครับคุณมรเทพครับ
หมายเลข7พัสกรแก้วกล้าครับจากฉะเชิงเทราอายุ10ขวบครับ
ทำเวลาต่อรอบไว้นะครับ1นาที425นะครับ และอันดับที่2ครับ
ในอันดับที่2นะฮะเป็นธนกรมนเสนครับธนกรมนเสนและสิทธิผล ICD ดีแกสซี่ NBCS เอกราชทีมอายุ10ขวบเท่านั้นเองนะฮะ
1นาที448นะครับและหมายเลข19ครับ
รัชตะเทพวงศ์หรือว่าน้องปังปอนนะฮะจาก East NJT PTT Lubricant Racing Team นะ10ขวบเช่นเดียวกันนะคนนี้เป็นลูกศิษย์มาเกวสนะ
โอ้โหน่ารักมากนะครับ
ลูกศิษย์มา
นี่เฮียชิงครับหล่อมากครับ
เนี่ยลูกศิษย์มาเกวสเลยคนนี้ดังทั่วโซเชียลทั่วโลกเลย นะฮะขนาดลุงตู่ยังจำได้เลยอ่ะเอาแล้วกันนะไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาครับ456ครับ
หมายเลข456สำหรับพัชรพลอมรอนุพงศ์9ขวบครับกรุงเทพอายุน้อยประชาศักดิ์โคประดุงไปทำอะไรอ่ะ แล้วก็
428นะครับ
428สำหรับพิรวิทย์ฮิรัญยทิตินะฮะ9ขวบเช่นเดียวกันนะครับจากกรุงเทพเช่นเดียวกันนะเพื่อนรักเพื่อนรัก
มาเชียร์กันด้วยนะครับเจ้าหนูตัวน้อยๆนะครับเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันมาเชียร์กันเรามากันที่หมายเลข86ครับ
ครับ นฤชนกิริติประภาครับอายุ10ขวบจากกรุงเทพนะสวัสดีครับ น่ารักอ่ะ น่ารักกันทั้งนั้นเลยนะฮะ แล้วก็ถัดมาครับ
หมายเลข18นะครับ
สำหรับอภิวัฒน์ถัปปนนานนท์นะฮะ อายุเพียง12ขวบนะฮะมาจากกรุงเทพเช่นเดียวกันนะฮะอีแป๊บมาทำอะไรอีแป๊บ
มาแล้วฮะหมายเลข 23ครับคุณมาเทพ
เห็นหน้าอีแป๊บ สำหรับธนภูมิช่างพิมพ์ครับอายุ12ขวบแล้วนะนครปฐมครับ
นครปฐมสู้ๆนะฮะ
นั่นแน่มีเสริม
หมายเลข 55ครับ
ส่วนหมายเลข55นี่เป็นตรงสร้างคณิตานนท์นี่กำปั้นกำปั้นนี่เล่นกล้องด้วยตรงสร้างนี่ 11 ขวบฮะ
นี่ ตรงซัง
เด็กปากน้ำฮะ
ครับ
เด็กปากน้ำ ใกล้บ้านลุงตู่เลย
บ้านลุงตู่อยู่ปากน้ำเหรอ
อยู่ทุ่งครัวข้ามสะพาน
หมายเลข5ดีกว่าครับ
ภูมิพลหมายเลข5ก็เป็นไมลินไฮฝรั่งฮะเป็นฝรั่ง
ลูกครึ่ง
อ๋อลูกครึ่งฮะไมลินไฮกรุงเทพนะครับอายุ11
ฮะ
ขวบนะ น้องผู้หญิงเนาะ
หมายเลข17ครับ
หมายเลข17นะฮะกรจันทร์สว่างนะฮะอายุ12 ขวบกรุงเทพ
และคันสุดท้ายนะครับเดี๋ยวกล้องจะไปจับอยู่ที่หมายเลข46ครับ
หมายเลข46พลวสุดมีทองพิมพ์9 ขวบกรุงเทพครับ นี่เล่นกล้องเล่นกล้อง
จับตาดูนะครับหมายเลข7หมายเลข8หมายเลข19หมายเลข456และหมายเลข428ครับเวลาต่อรอบนะครับหมายเลข7พัฒกรแก้วกล้านะครับทำเวลาไว้1นาที 42.593 นะครับอันดับ2เป็นของหมายเลข8ธนากรมนัสเสน1นาที 44.837 และอันดับ3ครับหมายเลข19รัชตะเทพวงศ์1นาที 44.881 นะครับนี่คือ3อันดับ เป็นการ warm up lap 1รอบสนามนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันเข้ามานะครับนี่คือความสนุกตื่นเต้นที่เรามอบให้กับท่านผู้ชมนะครับกับการแข่งขัน FMSCT Thailand Road Racing 2025 สนามที่2นะครับณสนามไทยแลนด์เซอร์กิตนครชัยศรีชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่ครับ
นักพากย์ก็เริ่มที่นี่ นักข่าวก็มีเริ่มที่นี่
นักข่าวสื่อมวลชนอะไรต่างๆเริ่มต้นที่นี่ทั้งนั้นนะครับ
หลายคนด้วยกันนะฮะ เราก็เรียกว่าสนามเราก็40 กว่าปีแล้วนะ
ครับ
40 กว่าปี
เป็นตำนานที่ยังอยู่คงกับวงการ
มอเตอร์สปอร์ต
มอเตอร์สปอร์ตของเรานะครับวันนี้อดีตดาวดังของเราก็มาหลายท่าน
ครับผม เมื่ อก่อนผมพากย์ใหม่ๆผมเรียกมอเตอร์สปอร์ตนะ
อะไรฮะ
ทุกวันนี้ผมพากย์ใหม่แล้ว
พูดว่า
มอเตอร์สปอร์ต
มอเตอร์สปอร์ต อะไรของคุณ
<laughs> ก็ ไปพัฒนาไงพัฒนา
คุณอย่าแย้มกับผม
มาอีกแล้ว
คุณวันนี้คุณไม่แย้มนะฮะ
มุกเดิมมาอีกแล้ว
ครับวันนี้ขอต้อนรับพี่ปีชายงสว่างอรุณด้วยนะครับ
มาด้วยเหรอ
มาครับ
โอ้โห
พี่เป็ดครับวรวุฒิพุทโธ
ขวัญใจทูทีทั้งนั้นเลย นะมากันเยอะ มาดูน้องๆหลานๆกันนะ
ครับมาดูลูกๆหลานๆที่ลงทำการแข่งขันนะครับ
กำลังพัฒนาขึ้นมา
ครับรุ่นนี้เราแข่งขันกันทั้งหมด6รอบสนามครับ
หลายคนนะ ฝนตกมา2 วัน
ครับวันนี้ไม่ตกแน่นอน
เสี ยงแหบเลย
กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าสนามไทยแลนด์วันนี้ฝนไม่ตกไปตกที่อื่นฮะ
คุณสราวุธคุณมานี่คุณไม่โดนฝนเลยนะ
โดนครับรถผมมีหลังคาครับ
<laughs> แหมคุณพูดเหมือนรถผมไม่มีหลังคาเลยนะ ผมนี่โอ้โห2 วันเลยเจอฝนเข้าไปนะ อยู่รับใช้เนี่ยกับฝนโดยเฉพาะเลย2 วัน อาจจะมีเสียงขาดหายบ้างเป็นบางช่วง ต้องขออภัยด้วยนะฮะ
ครับเพราะว่าเมื่อวานนี้สนามไทยแลนด์ของเราฝนตกนะฮะแล้วก็ทำให้การแข่งขันนั้น บางรุ่นนั้นนะครับ เวลาของนักแข่งนั้นอาจจะไม่ได้ หวือหวาหรือว่าเต็มที่เท่าไหร่
ครับก็ต้องขอบคุณการกีฬาประเทศไทยครับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติสมาพันธ์และสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยครับ รถจักรยานยนต์ฮอนด้าน้ำมันเครื่องอิเดมิสึรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าผลิตภัณฑ์ยางพิลารี่นะฮะผลิตภัณฑ์ยาง IRC ผลิตภัณฑ์ยางดูโลผลิตภัณฑ์สิงห์นะฮะผลิตภัณฑ์โช้คอัพแคสซี่และอัลพายสตาร์ผู้ผลิตชุดขับขี่มอเตอร์ไซค์จากอิตาลีนะฮะก็ต้องขอบคุณในการสนับสนุนในการแข่งขัน FMSC Thailand Road Racing นะครับที่ทำการจัดการแข่งขันนะฮะ10 สนามด้วยกันนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ แฟนเพจติดตามข่าวสารทางเพจ FMSCT Thailand Motocross and Road Racing Championship หรือ add ไลน์มาได้นะครับ @FMSCT นะฮะส่วนสนามที่ 3 และสนามที่ 4 นะครับ อย่าลืมนะครับ วันที่ 28 29 มิถุนายนนะที่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตครับ
ครับเป็นสนามที่ 3 แล้วก็สนามที่ 4 นะครับ
ครับ เรามาดูครับ หมายเลข 7 เข้า grid start เรียบร้อย
ก็เวลาต่อรอบเขาทำได้ดีมากๆเลยนะครับ
ภาสกรแก้วกล้าครับ
1 นาที 425 นะครับ
เรามาดูช่วงเวลาของการแข่งขันกันนะครับ เพียง 6 รอบสนามเอง
6 รอบสนาม 6 รอบสนามแป๊บเดียวครับ
นะฮะ ครับเดียวฮะ
ความยาว 13 โค้งของสนามไทยแลนด์เซอร์กิตนะครับ
วัดกันระยะ รวมระยะทางเท่าไหร่ดีอ่ะ เนี่ย15 กิโลเมตร
รอบละ 15 กิโลเมตรครับ
เอาละออกสตาร์ทแล้วครับ ออกไปแล้วเรียบร้อยในโค้งแรกเรามาดูครับมามีโบกครับ หมายเลข 19รัชตะเทพวงศ์น้องปังปอนครับขึ้นมานำเลย มา หลุดขึ้นมาเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของธนกรมนเสนเนตหมายเลข 8 นะครับพัสกรแก้วกล้าขยับขึ้นมาเป็นที่ 2 ครับ ตำแหน่งที่ 1 ดูหมายเลขเป็นหมายเลข 19 จริง ๆ ด้วยนะครับสำหรับปังปอนรัชตะเทพวงศ์จาก ENJT PTT Lubricant Racing Team นะครับ ขึ้นมาเป็นผู้นำเลยฮะเมื่อกี้นี่โบกฮะ โบกเพราะว่าคันข้างหน้าช้ากว่านะ
ครับหมายเลข 7 ต้องเป็นผู้ไล่รัชตาเทพวงศ์นะครับเพราะว่าขึ้นมานำนะครับหมายเลข 19 แต่เวลาต่อรอบพัฒกรแก้วกล้านั้นทำได้ดีกว่าครับต้นโต
ต้องโบกหรอก มาแล้วครับปังปอน แบบนี้ก็ขอชิงออกก่อนแล้วครับ ถ้ามี holeshot นี่รับไปแล้วนะ
ฮะ โอ้เอาละครับหมายเลข19และหมายเลข7ครับตอนนี้กำลังตีคู่กันอยู่นะครับ
ไม่ยอมครับปังปอนไม่ยอมครับภาสกรแก้วกล้านี่ แต่ก็ดูชั้นเชิงแล้วภาสกรแก้วกล้านี่ดีนะ
เชิงดีกว่าแล้วก็เวลาของตัวเองนั้นก็ดีกว่านะครับเราเชื่อนะครับว่า รอบต่อๆไปน่าจะขึ้นได้นะครับหมายเลข19ถ้าบางรายไม่อยู่นะครับเนี่ยฮะทำท่าจะขึ้นแล้ว
อ้าวแต่ว่าตัวเล็กอ่ะอาศัยตัวเล็กอ่ะปังปอนที่ตัวเล็กอ่ะ ขี่รถมาเกวสมาแล้วด้วยอ่ะทำไมกำลังใจมา ใช่ไหม
เอาละครับหมายเลข19รัชตะเทพวงศ์ครับ ขึ้นมานำอยู่ในขณะนี้ปองคุณเอี่ยมน้อยอยู่ที่อันดับ2
ฮะมีปองคุณด้วยเหรอ
ขออภัยครับ พัสกรแก้วกล้า
ตกใจมีปองคุณมาเฉยเลย มาขี่ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
ผมก็แกล้งพูดผิดบ้าง
อ๋อมุก
แต่เรื่องจริงๆพูดผิดจริงๆ
อ๋อมุกแหมพี่ก็แย้มไปเรื่อยเลยนะ
ไม่แย้มอะ
อ้าวหมายเลข19ครับรัชตาเทพวงศ์พัสกรแก้วกล้าตีคู่ขึ้นมาแล้ว เอาละครับใครจะถึงโค้งก่อนกันครับในกับนอกครับในได้เหมือนเดิมครับปังปอนรัชตาเทพวงศ์ค่อมวงนอกออกมาครับแล้วก็พยายามปาดใช้ความเร็วครับไม่ได้ครับปังปอนกดคันเร่งได้ดีกว่านะครับ
เข้าไหลนอกนั้นจะออกช้านะครับเข้าไหลในนั้นจะ ออกทางตรงได้เร็วกว่านะครับ
จริงเปล่า
จริงครับไม่เชื่อถามตัวไทยแช่มทรัพย์
จริงเปล่าเมื่อวา
อยู่ไหลนอกนั้นจะออกตัวได้ช้า
นเห็นทั้งเร็วทั้งลายนอกเร็วทั้งลายในเลย
เขาอย่างนั้นนะฮะลายนอกกับลายในเขาออกเท่าๆกันเลยนะครับ
เขาเรียกว่าโชว์พลาวโชว์พลาว
ครับวันนี้ไม่ลงนะฮะ
ครับเราบอก
อันดับ3เป็นของหมายเลข8นะครับหมายเลข8นะครับธนากรมนัสเสนนะครับอยู่อันดับที่3เอาละครับตอนนี้พัฒกรแก้วกล้ากำลังไล่บี้หมายเลข19นะครับรัชตะเทพวงศ์
ปังปอนนี่ลูกศิษย์ใครรู้ป่ะ
ลูกศิษย์ใครครับ
บอลดอนตูม
นี่ไงอาจารย์บอลยืนอยู่ข้างหลังนี่ไงถือล่ม
ใช่ไหม โอ้โหได้อาจารย์ดีนี่
ครับ
เสียบซ้ายเสียบขวาเสียบขวาเสียบซ้าย
เขาจะมีทั้งเทคนิคแล้วก็เทคติกนะฮะ
มีแต่ว่าเขาตอนออกตัวเขาโบกนะ
โบกไหม
สอนหรือเปล่าตอนออกตัวสอนโบกเปล่า ไม่ได้อ๋อไม่ใช่เขารีบแซงเพราะคันข้างหน้าช้า
รัชตะเทพวงศ์นะครับยังนำอยู่นะครับโอ้นี่นะฮะ พัฒกรแก้วกล้าก็พยายามนะครับพยายามที่จะขึ้นให้ได้นะครับ
สงสัยเมื่อวานเห็นโค้ชบอลเนี่ยโค้ชบอลขี่ให้ดูขี่ให้น้องดูเขาบอกว่าเมื่อวานนี้ขี่ทูทีเขาขี่ให้น้องดู
ขี่ให้น้องดูนะครับก็มีดราม่าเล็กๆน้อยๆนะครับ คือดราม่ามันนี่คือคนไม่เคยชมรถแข่ง
ก็นิดหน่อยไม่หน่อยไม่เป็นไรฮะ ว่าดราม่ามาเลยฮะผมไม่ค่อยเปิดฟังเปิดดูแล้วทุกวันนี้
ล้อเล่น
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะเรามาดูฮะน้องปังปอนรัชตาเทพวงศ์ยังเป็นผู้นำนะเอาคนละในคนละลายแล้วครับตอนนี้อ้าวเข้ามาถึงก่อนครับรัชตาเทพวงศ์กดในเข้าได้ก่อนนะ
โอ้โห กด
แล้วก็
อยู่ลายในนี่จะออกได้เร็วนะฮะออกตัวได้เร็ว
แต่ว่าเมื่อกี้เขาอยู่ลายนอกนะ
ลายนอกออกช้า
ออกช้าที่ไหนแล้วออกเร็วเลยนะ
แสดงว่าเขามีลาย
ใช้วิชาของ
วิชาของอาจารย์บอลนะ
สุหทัย
เอาละครับ
ยังมาได้ดีนะ
ติดกันเลยนะรถที่ติดกันเลยล้อต่อล้อก็ว่าได้ ระหว่างรัชตาเทพวงศ์หมายเลข19กับ พัฒกรแก้วกล้าหมายเลข7นะครับอันดับ3จะเป็นของหมายเลข8นะครับธนกรมานัสเสนครับ ขึ้นแล้ว
เวลาต่อรอบแล้วตอนนี้นาที 42.505 นะฮะ รัชตะ
เอาละครับตอนนี้ หมายเลข19รัชตะเทพวงศ์จะหนีได้รอดหรือเปล่า
ก็ยังมาได้ดีนะฮะพระสอนแก้วกล้าธนกรมนเสนพัชรพลอมรนุวงศ์และนฤชนกิริติประภานะฮะ1 2 3 4 5มาเลยนะครับ
ผ่านไปแล้ว2รอบสนามครับเข้าสู่รอบที่3แล้ว
ครับ เรามาดูอันดับที่6ฮะธนภูมิช่างพิมพ์ที่7อภิวัฒน์ธรรมนันท์นะฮะและที่8ตรงซางคณิตานนท์ที่9พีรวิทย์นะฮะแล้วก็ที่10ไมลีนที่5พลที่11พลวสุดและที่12กรนะฮะ
โอ้นี่อายุไม่เกิน12ขวบนะครับ หมายเลข7พัฒกรแก้วกล้านะอายุ10ขวบเท่านั้นนะครับ
ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ FMSCT Motocross and Road Racing Fan Page นะฮะให้กับเพื่อนๆได้ชมกันทางบ้านด้วยทั่วโลกด้วยนะฮะ
คุณรู้จักติ๊งโน้ต8ริ้วไหม
ไม่ค่อยรู้อะฮะ
ติ๊งโน้ต8ริ้วเขาบอกว่าแซงได้แซงท่านสท
มาดูแซงได้แซงไหมกดในอีกครั้งหนึ่งพัศกรแก้วกล้าแต่แม่ปังปอนอยู่เหนือกว่าอีกแล้ว รัชตะเทพวงศ์ฮะ
แล้วใครลูกศิษย์ของ ติ๊งโน้ตนี่ใครอะลูกศิษย์ของติ๊งโน้ต
ลูกศิษย์ติ๊งโน้ตก็น้องมาใหม่
น้องมาใหม่อ๋อ
น้องมาใหม่ ตอนนี้เป็นรัชตะเทพวงศ์ลูกศิษย์บอลดอนตุ่ม นี่ก็ยังมาได้ดีครับไม่มีมองด้วยฮะไม่มีระแวงไม่มีระแวง ไปได้ดีครับ รัชตะเทพวงศ์นะฮะ พัศกรแก้วกล้านี่ขึ้นไม่ได้เลยนะ
ครับ
เป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเหลือ
รอบที่3จะเข้าสู่รอบที่4แล้วนะครับ เราแข่งขันกันทั้งหมด6รอบสนามครับท่านผู้ชมครับ
3 ไปครึ่งทางแล้วถ้าขึ้นแบบนี้ก็ลำบากแล้วครับ เรามาดูพัศกรแก้วกล้าเขาไม่ใจร้อนนะไม่ผีผามเท่าไหร่
เขาเรียกว่าขี่คุมมาเรื่อยๆนะครับสำหรับหมายเลข7นะครับพัฒกรแก้วกล้า
แล้วก็สังเกตง่ายๆนะครับเป็นรถสีส้มเบอร์สีเหลือง
เรียกว่ารอจังหวะเท่านั้นนะครับยังเป็นลายเดิมนะครับที่ไล่ กันมาตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบที่4นะครับ
แม่รู้สึกว่ารัชตะเทพวงศ์วันนี้นี่ขับขี่ได้ดีทีเดียวนะฮะขับขี่ได้ดีทีเดียว
อันดับ3ไม่ต้องตอนนี้กล้องไม่ได้จับนะครับสำหรับหมายเลข8ธนากรมนัสเสนนะครับ
เวลาการ qualify เนี่ยมาที่3นะสำหรับรัชตะเทพวงศ์นะนาที 44.881 ฮะในขณะที่พัศกรแก้วกล้านี่ qualify มานาที 42.593 นะครับ2 วิเลยนะฮะ
อันดับ4เป็นของหมายเลข456นะครับพัชรพลอมรอนุพงศ์นะครับ
เอาละครับมาอีกครั้งหนึ่งครับรอบนี้สงสัยจะเหนื่อยแล้ว
เป็นไงล่ะ
มีบานไหมอ้าวบานให้รัชตะเทพวงศ์มานิดหน่อยครับโดนไปเรียบร้อย
บ้าน เรียบร้อยอย่างที่ผมได้กล่าวไว้ครับว่าพัฒกรแก้วกล้านั้นขี่คุมลายตัวเองอยู่นะครับ
โดนไปเรียบร้อยครับ ปอนโดนไปแล้วนะฮะตอนนี้พัฒกรแก้วกล้าขึ้นหน้ายาวเลยเริ่มยืดเลย
เพราะว่าเขาขี่คุมมาหลายรอบแล้วนะครับรอบนี้นะครับเหลืออีกรอบเศษๆนั้นกดคันเร่งยาวแล้วครับเริ่มทิ้งระยะแล้ว
แต่ว่าอาศัยตัวเล็กดูดได้หรือเปล่าดูดได้ดูดดูดได้ดูดดูดได้ดูดตีคู่ขึ้นมา
โอ้ตีคู่ด้วยครับโอ้
อ้าวแล้วก็ล้ำหน้า
ยอย่าเกี่ยวกันอย่า
ล้ำหน้าบานอ้าวขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งครับกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับรัชตาเทพวงศ์
เอาละครับตอนนี้รัชตะเทพวงศ์เอาคืนแล้วนะครับ
ขึ้นมาเป็นผู้นำอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้คงจะมีประสบการณ์แล้วล่ะใน turn หนึ่งเนี่ยต้องมีประสบการณ์แล้ว
ใช่
ต้องกดลายบังในเอาไว้ให้เยอะๆ
แต่พัฒกรแก้วกล้าก็พยายามจะใช้ลมดูดอยู่นะครับ
ดูดไหวไหมตัวใหญ่กว่า ตัวใหญ่กว่าน้ำหนักมากกว่า เอาแล้วครับ
โอ้ล้อต่อล้อเลยครับคุณมาเทพ
แม่เรียกว่า ปั่นกันแบบนะฮะเต็มที่เลยจริงๆนะสำหรับตอนนี้รัชตาเทพวงศ์นะครับ เรามาดูนะในส่วนของรัชตาเทพวงศ์เนี่ยอายุเพียง10 ขวบนะครับเท่ากันนะฮะอ๋อ อายุ10 ขวบเท่ากันแต่ตัวต่างกันนะ
น้ำหนักอาจจะต่างกันหลายกิโลกรัมอยู่เหมือนกันนะฮะ
นะฮะ เอาเรามาดูว่า turn หนึ่งจะเป็นครูไหม รอบนี้ไม่ละเอาไม่เอายังรักษาลายไหม ยังรักษาได้ดีครับเร็วขึ้นนะฮะในรอบนี้ รัชตาเทพวงศ์ครับ เอาละเข้าสู่ในรอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายแล้วนะครับรอบสุดท้าย โอ้โห รัชตะเทพวงศ์นะครับ เริ่มยาวแล้วนะครับเรามาดูกลุ่ม2ครับ
หมายเลข8ในอันดับที่3กับอันดับที่4นะฮะธนกรบรรณเสนและพัชรพลอมรอนุพงศ์ เป็นตำแหน่งที่3กับที่4นะในภาพที่เห็นในขณะนี้ขอบคุณพิพัฒน์มีเดียนะที่จับภาพชัดๆเห็นเบอร์ชัดเจนนะกับหมายเลข4 5 6กับหมายเลข8นะครับ ทำให้เราเห็นนะครับว่าหมายเลข8นะฮะ สำหรับธนกรบรรณเสนเอาจับมาที่1กับที่2อีกครั้งหนึ่งครับ รัชตาเทพวงศ์ก็โดนจี้เข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้
รอบสุดท้ายจะโดนหรือเปล่า
ไม่แน่
พอล้อติดมาอย่างนี้นะครับเอาแล้วครับหมายเลข7นะครับเริ่มหมอบแบบชิดๆแล้ว
เขาก็ต้องมีการบ้านไว้ในใจเหมือนกันว่าในโค้งไหนเขาจะเสียไม่เสียนะฮะ
นอกครับมาแล้วครับค่อมลายนอกมาขึ้นไม่ได้ครับ
เอามา ได้ไหมล่ะ ได้ไหมล่ะ ต้องแลกแล้วสำหรับพัฒกรแก้วก้ล้า
โอ
แลกไม่แลกครับแลกไม่แลกพยายามกดนอกครับก็โอ้โหเสียบวงในเข้ามาครับเรียบร้อยเอามา 13
โดนลายนี้แหละครับมานี่แหละ มาเอาคืนนะครับรอบนี้จะเอาคืนหรือเปล่าเข้าเทิร์น13หรือเปล่า
เอาดูรัชตาเทพวงศ์ครับก่อติดได้หรือเปล่าก่อติดได้หรือเปล่า
ทางตรงครับ
เอามีโยกโยก
ทางตรงใครครับ
โยกโยกโยก โอ้โห มา
ดูจากสายตาแล้วนะครับหมายเลข
โอ้โห
19นะครับ
รัชตาเทพวงศ์นะ
และอันดับ2เป็นของพัสกรแก้วกล้า
พัสกรแก้วกล้า แม่
อันดับ 3เป็นของหมายเลข 8 ครับ
ไม่น่าเชื่อนะ อันดับที่ 3หมายเลข 8 ธนกรมนเสนครับ และอันดับที่4นะพัชรพลอมรอนุพงศ์นะครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อ
นิดเดียว
ไม่น่าเชื่อนะ
โอ้โหนิดเดียวเองนะฮะ
มาไม่น่า
มาโดนกันแค่คืบเดียวเท่านั้นนะฮะ
สิทธิ์นี่แบบนี้ต้องสิทธิ์ใครเนี่ย
อันนี้สิทธิ์บอลดอนตูมครับ
สิทธิ์มาเควส
โอ้โห
ให้เครดิตเขาหน่อยและ
นิดเดียวครับ
อันดับที่5นะครับเป็นของธนภูมิช่างพิมพ์ครับ
ครับ
เปลี่ยนนะฮะตำแหน่งที่5นี่เปลี่ยนนะครับโอ้โหเดี๋ยวเราไปพบกับผู้นำรายการแล้วพบกันในช่วงพิธีมอบรางวัลคู่เดียวครับ
ทำให้กองเชียร์นั้นดีใจมากเลยนะฮะเอาละครับไปพบกับผู้ทำรายการสักครู่ครับ
ต้อนรับกลับมาที่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตนะครับในช่วงของพิธีมอบรางวัล FMSCT Thailand Road Racing 2025 ครับกับ Production 125 Stock U12 นะครับได้รับเกียรติจาก ท่านประธานบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดครับดร.อารักษ์พรประภามอบตำแหน่งที่ 5 ครับให้กับน้องธนภูมิช่างพิมพ์ครับ ส่วนตำแหน่งที่ 4 นะครับก็เป็นของน้องพัชรพลอมรอนุพงศ์นะฮะ9 ขวบเท่านั้นเองฮะเมื่อกี้12 ขวบแล้วก็มา 9 ขวบนะครับ ส่วนตำแหน่งที่ 3 นะครับ ก็เป็นของธนกรมนเสนนะฮะจากสิทธิผล IRC DD g a s s y NBCS เอกราชทีมนะฮะ เป็นตำแหน่งที่3ฮะรองชนะเลิศนะฮะ เป็นของพัสกรแก้วกล้านะครับ จากฉะเชิงเทรานะฮะ10 ขวบเช่นเดียวกันนะครับ และปรบมือให้ผู้ชนะเลิศครับสำหรับรัชตะเทพวงศ์ครับมาสร้างเซอร์ไพรส์ไออีท NJT นะฮะงานนี้มาเกตร้องไห้แทนนะฮะ <laughs> แล้วก็ยังได้รับเกียรติจากคุณอภินันท์สวนกูลนะฮะมอบน้ำมันหล่อลื่นนะฮะน้ำมันเครื่องอิเดเมนสื่อนะฮะแล้วก็ในส่วนของ product ของอิเดเมนสื่อมอบให้ด้วยนะครับให้กับตำแหน่งที่5นะครับสำหรับธนภูมิช่างพิมพ์แล้วก็มอบที่4นะครับให้กับพัชรพลอมรอนุพงศ์นะฮะเป็นหมวกอิเดเมนสื่อแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของอิเดเมนสื่อหล่อลื่นนะครับและยังมอบให้กับธนกรมนเสนในอันดับที่3นะครับเป็นน้ำมันเครื่องอิเดเมนสึตัวท็อปเลยนะฮะตัวนี้ให้กับใช้กับรถจักรยานยนต์นะครับ สำหรับธนกรมนเสนนะฮะและยังมอบให้กับพัชกรแก้วกล้าด้วยเช่นเดียวกันนะฮะเป็นน้ำมันเครื่องรางวัลเดียวกันนะฮะพร้อมหมวกนะฮะอิเดเมนสึและให้กับบังปอนนะฮะ นี่แหละรัชตะเทพวงศ์มาเกตร้องไห้ฮะ เที่ยวก่อนนี่ร้องไห้กับมาเกตตอนนี้มาเกตร้องไห้แทน <laughs> ถ้ามาเกตยังดูอยู่นะครับ ก็เนี่ยฮะถ่ายภาพร่วมกับนักแข่งทั้ง 5 อันดับกับ Production Stock 125 Stock U12 นะฮะต้องขอบพระคุณท่านดรอารักษ์พรประภาฮะประธานบริษัทไทยฮอนด้าจำกัด และคุณอภินันท์สวนกูลจากอิเดมิสึด้วยนะฮะเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันขยับขึ้นมานิดนึงครับน้องขยับขึ้นมาหนึ่งตำแหน่งอ้าวขยับเข้ามาขอรูปกรอบเล็ก ๆ นิดหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณนะฮะทั้งรถจักรยานยนต์ฮอนด้าและน้ำมันเครื่องอิเดมิสึด้วยเช่นเดียวกันครับอ้าวปรบมือ ขอบคุณ